สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยครับ อันนี้ก็จะเป็น Quest Alpha Part วันที่ 10.2 นะครับ ก็เป็น part ต่อจากเมื่อคืนนะครับ ก็อันนี้จะเป็น quest Dragon นะครับ ก็คือตัวจริงตัว quest มันยังเป็น bug อยู่คือแบบยังเปิดเล่นไม่ได้ แต่ก็เข้ามาเล่นไว้ก่อนก็ได้ครับ ก็คือเพื่อนๆก็รับ quest ไปแล้วก็ขึ้นไปมังกรตรงนี้ครับ จริงๆมันก็แค่แบบว่าเดินสำรวจเฉยๆครับว่าตัว map นี้มันมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัวอวตารที่เขาให้มานะ แต่ว่าเนี่ยครับไม่มีอะไร 38 วิเข้ามาทำไว้ก็ได้ รู้สึกว่ามันยังมี record ด้วยเห็นไหมครับ 38 วิ Dragon Rock นะครับ ก็จะเป็นการเที่ยวชม map ผมดูแล้วมันก็ยังไม่มี map เพิ่ม เพราะว่าผมไปคุยกับไอตัว quest อีกอันหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ไม่สำเร็จนะ แต่ก็มาทำขึ้นไว้ก่อนครับ เพื่อให้มันติ๊กถูก เพราะว่าตัว map พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมข้างนอกตัวหน้าเว็บไซต์ครับ มันก็จะคลิกถูกให้นะ นี่ครับ เราไปตรงนี้แล้วก็คุยเลยนะครับ32 วิเห็นไหมมันก็มาคุยให้ได้ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกส่วนหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยพอรับ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบคุยเสร็จแล้วแล้วมันก็ เนี่ยมันแค่นี้ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรต่อแล้วเนี่ย มันเป็นพอตรงนี้ครับเนี่ย return to ตรงเนี้ยมันก็ไม่มี quest ต่อแล้วครับ เหมือนจะว่าผมก็ลองหาแล้วครับเมื่อคืนก็ไม่มีจุดที่มันไปต่อได้ ก็เหมือนน่าจะสุดแค่ตรงนี้ครับ ก็โดยตัว map ก็จะเป็นแบบการแบบมาเดินเที่ยวดูชมว่าในอนาคตตัว map นี้จะเป็นอะไรนะครับ ก็ค่อนข้างสวยก็ลองดูได้ก็จะเป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็นแบบธีมแบบ dark side อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็ลองมาเดินดูได้ ก็โอเคครับ ก็เดินเล่นเดินเล่นแล้วก็ลองดู map เขามีอัปเกรดอะไรครับ ตกก็ตายครับประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นแบบขี่มังกรเดี๋ยวลองดูว่าในอนาคตเป็นอะไร ก็น่าจะมี quest เก็บดอกไม้มีอะไรมาเดี๋ยวรอเขาอัปเดตนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะจากไปเดี๋ยวผมจะแจก AirDrop สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำนะครับ ก็ของ LuLu Land ตอนนี้เขาจะมีแจกตัว AirDrop ตัวนี้นะครับ พออันนี้ดูเมื่อกี้ก่อนก็นี่ครับ ตอนแรกมันไม่ขึ้น Experience คือมันไม่ได้ EXP นะครับ ก็แต่ว่าเราก็มาทำไว้ก่อนให้มันติ๊กถูก เพื่อเราจะได้แบบอาจจะได้พิเศษกว่าคนอื่นก็ได้ครับ เนี่ยมันมี 10 quest เห็นไหมแต่ว่า quest มันยังไม่ขึ้น เดี๋ยวเขาอาจจะมาอัปเกรดตอนหลังครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ของ AirDrop นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ ก็มาถึงครับ ตอนแรกที่เพื่อนๆเข้ามาเนี่ย มันจะมีให้ใส่คำถาม มันจะเป็นเหมือนว่าเป็นกุญแจครับ คีย์ลัด คีย์คำตอบคือพิมพ์คำนี้เข้าไปนะครับเนี่ย พิมพ์คำนี้ลงไปแล้วก็จะขึ้นมาตัวนี้ครับ เราก็มา retweet follow นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่งให้เพื่อนคนหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนอยากต่อลิงก์ก็กดให้ผมหน่อยครับ ก็เหลือเวลาทำตัว AirDrop ตัวนี้อีก 2 วัน เผื่อเพื่อนๆอาจจะได้รับ giveaway พิเศษจากตัวโปรเจกต์ของ LuLu Land นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Topstory นะครับ แล้วก็พบเจอกันคืนนี้Day 11 นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ